สวัสดีค่ะ แจมปูน วันนี้แก้มเป็นก้อน จริงๆก็เป็นทุกวัน ทวินเทวาครับเอ้ย ก็เป็นชินามอนโล ชินามอนโลคุณเหมยขอกำลังใจในการทำงานหน่อยครับ สู้ๆนะคะ ทำได้อยู่แล้ว ส่งกำลังใจไปให้ <laughs> ขวดสีชมพูเหมือนแก้มน้องเลยจริงเหรอ ขวดเหมือนแก้มเลยเหรอ แก้ม <laughs> แก้มกลม แก้มนิ่มจัง ลองเอาจมูกมาแตะดู <laughs> จะได้รู้ว่านิ่มจริงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวนี้แพรวพราวจริงเหรอ ก็ปกตินะ <laughs> ซื้อช็อตเท่าไหร่ดีฮะ เท่าไหร่ดีเหรอ หมายถึงซื้อเท่าไหร่ดีเหรอ ก็ซื้อ ซื้อทุกบุไปเลยสิคะ <laughs> ป่าไม้ต้องมีภูเขาแหละเมื่อไหร่เราจะมีเธอ เอ้ย ก็มีอยู่ทุกวันไง มีอยู่ทุกวันอยู่แล้วไง นี่ไง ต้องใช้คาถาอะไรถึงจะเสกให้หนูรักพี่ได้ครับ ไม่ต้องใช้คาถาหรอก ก็รักอยู่แล้วไง มาพูดอะไรแบบนี้เลย บ๊ายบาย คนที่เขินต้องเป็นแฟนคลับไม่ใช่เหรอเหมย โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วจริงๆนะ เขินนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ